แต่เชฟพลเนี่ยเป็นคนชอบเปรี้ยวนะ ธรรมดาก็เปรี้ยวอยู่แล้ว บีบมะนาวลงไป อาหารเชฟพลสายแดก วันนี้นะครับ เป็น ข้าวผัด ไส้กรอกอีสาน นี่ ไส้กรอกอีสานเป็นไส้กรอกเนื้อนะ ซื้อมาแต่เมื่อวานนี้กินไม่หมดนะ ก็เลยเอามาทำข้าวผัด แล้วข้าวก็หุงแต่เมื่อวาน <laughs> เหลือ ก็เอามิกกันนะครับมีทั้งลูกชิ้นมีทั้งอะไรนะ แล้วก็ผักครึ่งไร่นะ เชฟพลไม่ต้องคุยเยอะ แดกเลย <laughs> นี่นี่นี่ข้าวนี่ตักเลยนะ ตักมาก่อน นี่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  กินง่ายอยู่ง่ายเชฟพลน่ะแล้วก็ นี่ พริกน้ำปลา <laughs> โอ้โห นี่นี่นี่ใส่ลงไป แต่เชฟพลเนี่ยเป็นคนชอบเปรี้ยวนะ ธรรมดาก็เปรี้ยวอยู่แล้ว บีบมะนาวลงไป พริกน้อยลงไป นี่ <laughs> ข้าวผัด นี่นี่ นี่นี่ อือหือ อร่อย อันนี้ แตง อือหือ อืม นี่นี่ พริก มะเขือเทศ ลุย อือหือ ผัก อือหือ มีลูกชิ้นด้วยนะ อือหือ เป็นลูกชิ้นเนื้อนะ เอามามิกใส่กัน อือหือ เนื้อเน้นๆเลย อันนี้ไส้กรอกอีสานนะ อันนี้ไส้กรอกอีสานนะ อือหือ อือหือ กลัวกินไม่หมดนะครับแบ่งแบ่ง แบ่งกินนะ เชฟพลสายแดก อือหือ อืม จริงๆแล้วอร่อยนะ ข้าวผัดไส้กรอกอีสานแต่ว่าเป็นเนื้อนะ แฟนผมมาไม่กินไม่กินเนื้อ วันนี้ทำจานเบ้อเร่อเลย ไม่รู้ใครจะช่วยกินนะตอนนี้ <laughs> อืม นี่พวกนี้ทำอะไรพุทธ เชฟพลไม่ได้ ต้องแบบเนี้ย อืม อืม อืมอืม ไส้กรอกอีสานเนื้อนะ อือหือ นี่ต้องตัก อือหือ อือหือ ไส้กรอกอีสานแต่เป็นเนื้อนะ อืมอร่อย อืม บ๊ายบาย